สวัสดีครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC สู่ผู้สู่คนกันแล้วกันนะครับ ที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับเด้อ นะครับ มื้อนี้บ่าวเต้ยนะครับ ทักทายพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันนะครับ แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้เพิ่งจบจากงานนะครับ กำลังสิเดินทางกลับบ้านครับพี่น้อง วันนี้งานอยู่ที่จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ มีเซอร์ไพรส์นะครับ จากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สิมาลำเพลินให้พี่น้องได้ฟังนะครับ วิดีโอคอลกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สิเป็นจั่งใดพี่น้องไปติดตามนะครับเด้อ อ้าว สวัสดีครับ น้องลูกแก้วไปไสน้อนี่เนาะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนเนาะนี่
ไปเปลี่ยนกางเกงพอดีว่าต้องนั่งรถอีก 5 ชั่วโมง กลัวจะแบบว่า
ครับ
อึดอัด
อึดอัดเนาะ เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ ไปงานมา
สนุก สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็ 3 ชั่วโมง ต่ออีก 3 ชั่วโมงคือจวด แล้วก็ของฝากเต็มเลย
โอ้โห
ขอบคุณเจ้าภาพเมื่อกี้ด้วยนะคะ
ครับผม
เมามัน
เมามัน 6 ชั่วโมงเลยบอกวันนี้
แม่นเลย
แล้วก็เดินทางกลับบ้านอีก 5 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ เช้าพอดีสอดแจ้ง
เอ้ย มื้อนี้ได้ฟังลำจากน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว
เป็นยังไง เป็นยังไง
ม่วน
ม่วน ให้อาจารย์เต้ยอธิบายให้ฟัง หนูไปเปลี่ยนกางเกงก่อน
ครับ
บ๊ายบาย
6 ชั่วโมงมื้อนี้เมื่อย
สุดยอด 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 เจอกันวันที่ 21 เด้อหล่าเด้อ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อหล่าเด้อ แต่ฮักหลาย โอ้ย <laughs> เป็นตาแพงคัก <laughs> ฮะ เป็นตาฮัก เป็นตาแพง เป็นตาฮัก เป็นตาแพง
พูดภาษาโคราชให้น้องแหน่
พูดภาษาโคราชแหน่
ตาล ตาล
สวัสดีน้องอุ๋งอิ๋งครับผม ท่องคาถาน้องอุ๋งอิ๋งนี่ได้ทิปหลายบาทเลยครับ
ใบพันเต็มเลยบอกด้วย
ภาษาโคราช ภาษาโคราช
ลำให้อ้ายฟังจักก่อนเนี่ย
ถือไหม
น้องอุ๋งอิ๋งโทรมานี่
โทรมา เสียโทรมา เฮ้ย มา ปรบมือค่ะ
เออ ได้ฟังสดๆ แล้ว
เอ้ย ปวดหลายเด้อ
ขอบคุณครับ
รักเด้อ รัก เดี๋ยวจะไปรับเสี่ยอามกลับโคราช
เดี๋ยวสิไปรับเสี่ยอามกลับโคราชแล้ว
เอากลับเลย
หันไป หันไป หันไปเถอะ
เสี่ยอาม เสี่ยอามบ่กลับโคราชเลย เสี่ยอามน่ะ <laughs> เสี่ยอามบ่กลับโคราช บอกเสี่ยอามกลับโคราชเนี่ย
ให้ร่อนตาลเรียกเสี่ยอามกลับโคราชนะ สายถือเถอะ
เสี่ยอาม
สวัสดีครับผม สวัสดีร่อนตาลครับนี่
สวัสดีครับ
ได้หยังเนาะนี่
เงาะเจ้าภาพฝากมาให้ครับพี่น้อง
ป๊าด
ฝากมาให้ 10 กว่าโล
10 กว่าโล
ถุงใหญ่อย่างนี้เลยครับ
เออ ถ้าเป็นหน้าทุเรียนก็จะทุเรียนนำเนาะมื้อนี้เนาะ
ใช่ครับผม
มื้อนี้อยู่ไสก่อนมื้อนี้
วันนี้อยู่อำเภอขลุงนะ จังหวัดจันทบุรีครับ
โอ้
โอ้ เจ้าภาพเลี้ยงดีหลายพี่น้อง
พูดล่ะ
เนี่ย กิน
ได้ทุเรียนอะไรเมื่อกี้
กินนั่น ท่านได้หมดถุงเลยครับ
อันนี้หมด
ได้ถุงบักใหญ่เนาะ
โอ้ ถุงละ 10 กว่าโลอะ ถุงละ 15 โลอะ
ป๊าด สุดยอด สุดยอด เลี้ยงดีคักเนาะ
ครับผม
เออ 6 ชั่วโมงได้มื้อนี้ ป๊าด
6 ชั่วโมง ดีทั้งทิป เจ้าภาพก็เลี้ยงดีจังวะ
เออ อ่ะ ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับ ร่อนตาลไทรถแห่นะครับ ติดตามด้วยเด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ช่องไหนครับ
ครับผม
อันช่องไหน
เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อ๋อ ติดตามอยู่
ติดตามอยู่ติ
ตามอยู่ปะ
ครับ
บอสโจอ่ะ บอสโจ
ครับผม
ฮู้จักบ่บอสโจ ฮู้จักบ่
ฮู้จักครับ
อุ๋งอิ๋งฮู้จักบ่
ฮู้จักครับ
ป๊าด อ้ายมาแต่ไสนี่
ผมอยู่เพชรบูรณ์ครับ
โอ้ เฮ็ดงานนี่บ่
เพชรบูรณ์
อำเภอวิเชียรครับ
โอ้โห วิเชียรบุรีใกล้บ้านผม
ครับ
บ้านอยู่เทพสถิตเนี่ย ใกล้ๆ
เออ ใกล้ๆกันนั่นละ และทั้งคุณละ
โอ้ย ใกล้ๆกัน
เออ ชุมพล
ครับ
ชุมพลภักดีเนาะเออ
ครับ
แล้วก็วิเชียรเนาะ
ครับ
โอ้ FC สาวน้อยบ่นี่
FC อยู่ครับ
FC สาวน้อยบ่
ตอนนั้นไป ปีที่แล้วไปเรียนอยู่ลาดพร้าว
เออ
ตอนนั้นผมเฮ็ดงานอยู่ก็ไปดูอยู่
ที่
อันนี้
ครับ
มาไสนี่
ผมเฮ็ดงานอยู่นี่ เฮ็ดงานอยู่จันทน์เนี่ยครับ
เฮ็ดงานอยู่จันทน์ดิ
แต่นี่มาเซเว่นพอดีเพิ่งเห็นอ้าย
โอ้ เอา เอา
ทำคลิปอยู่บ่
ครับ ครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวผมกลับไป
ขอบคุณครับ ครับ เดินทางปลอดภัยครับผม พ้อกันใหม่ ครับ
ผมพักอยู่พี่
โอ้ พักอยู่นี่ติ
รอบหน้าไปเล่นอยู่ไสเนี่ย
นี่วันที่ 21
วันที่ 21 สิไปอันเปิดวงสาวน้อย
เปิดวงสาวน้อย
อยู่เพชร อยู่อัน
อยู่โกสุม
บ้านแพงโกสุม
อ๋อ
ครับ นี่อ้าย FC เนาะ โอ้ FC สาวน้อย
โอ้ FC ครับ
โอ้ สุดยอด
มาพ้อกันครับพี่น้องครับ
เออ มาพ้อกัน
FC สาวน้อยครับ
เราเฮ็ดงานอยู่นี่ว่าซั่น
เฮ็ดงานอยู่นี่ เออ เป็นคนวิเชียรบุรี
อ๋อ
เพชรบูรณ์ครับผม
ไก่ย่างแซ่บ
ไก่ย่างแซ่บ
วิเชียรบุรี อ่ะ พ้อกันอ้ายครับ เดินทางปลอดภัยครับ ครับ